ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางครับและก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องแสงเทียนนำทางซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเหรียญชนิดห้าบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น ทั้งนักสะสมเหรียญมือใหม่และมือเก่านะครับได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญนะครับ และที่สำคัญครับเพื่อได้รับทราบถึงราคาที่ประเมินไว้นะครับว่าราคาจะ สูงจะต่ำเพียงไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆ ให้ได้รับชมกันนะครับเพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบน จะมีอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านนะครับ ห้าแสน หกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะมากนะครับสำหรับหลัก หกสิบเจ็ดสิบ ล้านนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่แสงเทียนอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญกระสาบนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วนแล้วครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิตที่แสงเทียนรายงานไปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ มันอาจจะยังเหลืออยู่ครบหรือเปล่านะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเหมือนกับเหรียญรุ่นอื่นนะครับเนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้ครับแสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญ ที่มีลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไงครับพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้ว ซึ่งเหรียญลักษณะพิเศษนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับนักเล่นเหรียญตลกครับเหรียญ แปลกนะครับซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงครับอาจจะเป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญตลก เราก็มาดูกันที่ เหรียญต่อไปครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันนั่นก็คือเหรียญห้าบาทครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ซึ่งข้อมูลของเหรียญก็มีดังนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆกับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเราสามารถพบเจอ เหรียญรุ่นนี้นะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปครับอาจจะเป็นที่ร้านกาแฟหรือว่าตลาดสดนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ ทำออกมาค่อนข้างจะเยอะเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับควรค่าแก่การเก็บสะสมครับเผื่อไว้อนาคตข้างหน้าครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาก็อาจ อาจจะพุ่งสูงขึ้นมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลครับดีๆเกี่ยวกับ ทั้งเรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกัน เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปในหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับหรือว่าพ่อหลวงรเก้านะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับก็จะมีเป็นรูปเฟืองครับผม ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับสำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าไม่เยอะนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญชนิดนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ เริ่มหายาก แล้วนะครับ ซึ่งแสงเทียนเองก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ พยายามเสาะหาก็หาไม่ได้ครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้ราคาที่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับนั่นก็คือเหรียญ อาจจะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับหรือเหรียญพระเศียรเอียงพระเศียรตรงแบบนี้ครับซึ่งเหรียญพระเศียรตรงนะครับราคาค่อนข้างจะสูงครับอาจจะถึงหลักแปดร้อยถึงหลักพันบาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญพระเศียรตรง ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักเล่นเหรียญแปลกครับเหรียญตลก ต่างๆนะครับราคาก็กำลังมาเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ